พาเพื่อนๆมาเบิ่งนะครับ ควายกินนมนะครับน้อง มารวยนะครับกำลังกินนมแม่นะครับ เบิ่งพุ่นเพิ่นเด้อแม่ครับ พุ่น เบิ่งเพิ่นเด้อแม่ครับ เบิ่งดากนะครับ เบิ่งแข้งเบิ่งขาตัวนี้อนาคตมาดีนะครับ เป็นความหวัง ของคอกอีกตัวเลยนะครับ น้อง มารวยนะครับ เป็นตัวเมียนะครับเป็นตัวเมียนะครับ แม่บริจาคลูกเป็นตัวเมียตัวที่สองนะครับ รอดูตัวที่สามอีกนะครับว่าจะเป็นตัวเมียหรือเป็นตัวผู้นะครับ จะเป็นตัวผู้ก็ดีเป็นตัวเมียก็ดีถ้าเป็นตัวผู้นี่ก็ ที่สามารถเป็นพ่อพันธุ์คุ้มฝูงได้เลยนะครับ ที่เอามาเซิงแม่ปุ๋ยแม่เฒ่าได้เลยนะครับเพราะว่าเป็นคนละสายกันนะครับ นี่นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปน่ารักน่ารักนะครับสำหรับเด็กน้อย กินนมแม่นะครับ หลายๆท่านบ่เห็นควายกินนมนะครับบ่เคยเห็นควายกินนมนะครับ หลายๆท่านอยู่ต่างประเทศบ่ว่าจะเป็นเกาหลีใต้นะครับ เป็นเกาหลีเป็นอินเดียเป็นสหรัฐนะครับ คิดฮอดบ้านนะครับได้เข้ามาเบิ่งได้เข้ามาชมคลิป แล้วก็ หายเหนื่อยนะครับเป็น ธรรมชาติบำบัดนะครับ ธรรมชาติบำบัด การเลี้ยงควายเลี้ยงสัตว์ นะครับ ก็ให้เพื่อนๆได้ชม ได้เบิ่ง นะครับ กินนมแม่นะครับ แม่จะผอมลงแน่นะครับช่วงนี้เพราะว่าลูกเหียดนมนะครับ นี่นะครับ ดูครับกดพูน พูน เบิ่ง เหียดนมแม่ 2-3 นาทีแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาเบิ่งลายขางนะครับ ลายขาง แต่ว่าแม่เขาจะ หวงน้อยนะครับเขาใกล้บ่ได้ นะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดติดตาม ช่อง YouTube นะครับช่องน้อยๆช่องบ้านๆนะครับ ควายไทยสายพัฒนานะครับ ให้เพื่อนๆได้ชม การพัฒนานะครับควายไทยจากควายบ้าน ให้เป็นควายยักษ์นะครับ ใช้เวลากี่ปีนะครับ เราต้องติดตามนะครับติดตาม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไปด้วยการกินนมของน้อง มารวยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ